โอเคมาถ่ายได้มา
อาจารย์ผมขอที่เปิดครับ3ครับ
ฮะ
ขอถ่ายรูปด้วยครับ
เอามาดูถ่ายป่ะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับวันนี้วิ่ง City Run เนาะแถวบ้าน แล้วก็ออกมาพระราม 4เลยมาแวะเยี่ยม พี่สรยุทธที่ช่อง 3หน่อย เพราะว่าเคยเจอพี่สรยุทธเขาบอกว่าวันไหนแวะมาวิ่งมาแถวพระราม 4มาแวะช่อง 3หน่อย ก็วันนี้เลยมาแวะตามคำเชิญใช่ไหม
ครับมาเชิญอาจารย์
โอเคผมวิ่งมาก็สุขุมวิทผ่านสุขุมวิท26นะก็ดีนะซอยร่มเย็นต้นไม้เยอะ แล้วก็ ผ่านเข้ามาที่ถนนพระราม 4นะไม่รู้แกมาไหมเนี่ยวันเนี้ย
มาครับมาแล้ว
มาแล้วใช่ป่ะ
รอเจออาจารย์อยู่
เอาจริงดิ โอเคก็ไม่ไรแวะไปทักทายเฉยนะเช้าวันจันทร์นะครับก็สวัสดีวันจันทร์ทุกคนนะครับ แม้กายจะลองว่าลาเพราะโลกทั้งใบบนบ่าหัวใจฉันยังศรัทธาชีวิตต้องดีกว่านี้ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่แค่เพียงรอยยิ้มของเธอคนดี ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรงอาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป สัญญาณบอกให้ฉันไปเสียงใจบอกฉันทุกครั้งทำเพื่อคนข้างหลัง ทำเพื่อคนข้างหลังวันนี้ต้องมาวิ่งหน่อยเอาหมูกระทะออกเมื่อวานกินหมูกระทะเยอะไปหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ผมเดินได้แถวนี้ก่อนนะแป๊บนึงกี่โมงแล้วเนี่ย กี่โมงละ เดี๋ยวพาไปดูร้านข้าวแกงหน่อย เมื่อกี้วิ่งผ่านร้านข้าวแกงมาน่ากินดิ นี่อยู่ถนนพระราม 4นะครับก็ มีร้านหมูทอด อร่อยไหมเนี่ยร้านเนี้ย
ครับตรงนี้เลยครับ
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยแค่หมูเหรอ
ครับ อะไรดีครับ
โอเค
เดี๋ยวผมน้ำเต้าหู้ให้ไหม
ไม่เป็นไรครับ จริงแล้ววิ่งแถวนี้มาหลายรอบนะครับแล้วก็วิ่งมา แต่ว่าไม่ได้เจอพี่ต่ออยู่ครับเพราะตอนนี้วิ่งทะลุมาก็กลับบ้านได้วิ่งสั้นๆเช้าๆนะครับก็ ทะลุสุขุมวิทได้ก็ เส้นทางก็ ดีอันนี้อยู่ถนนพระราม 4นี่ผมย้อนกลับมาเมื่อกี้พอดีผ่านร้านข้าวแกงเดี๋ยวพาไปดูร้านข้าวแกงหน่อยน่ากินดี เนี่ยแถวนี้ก็มีร้านน่าจะขายพนักงานแถวนี้แหละแถวนี้มีออฟฟิศเยอะ มานั่งดูหน่อย โอเคไม่รู้พี่สรยุทธแกจะ รู้ว่าเรามาเอ้า สวัสดีครับมาดูร้านข้าวแกงหน่อย ร้านนี้วิ่งผ่านหลายรอบแล้ว อร่อยไหมร้านนี้ อร่อยมากโอ้โห ขออนุญาตถ่ายได้ไหมจ๊ะ ถ่ายอาหารหน่อยนะ โอ้โหน่ากินนะเนี่ยเพราะเราวิ่งผ่านหลายรอบแต่เราไม่ได้แวะกินเพราะว่าถ้าเรากินแล้วคงไปทำงานต่อไม่ไหว อันนี้อยู่ก่อนถึงช่อง 3นะครับ โอเค นะ อะไรนะ เอาไม่ไหวอย่าได้วิ่งไม่ไหว
ขาย
เดี๋ยววันหลังแวะมาทานนะ เอาถ่ายไลฟ์ได้เปล่า
ฮะ
เอาโอ้โห ทัพพี ขายดีนะเนี่ย
ขายดี
ขายถึงกี่โมงเนี่ย
ดีจนจะเลิกแล้วค่ะ
จะเลิกแล้ว
จะเลิกแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
รวยไป
3 ปีเป็นหนี้ล้านกว่า
เอาแล้วขายดีได้ไงอ่ะ
ก็ไม่ยอมหยุดขายไงก็ต้องทนขาย
อ๋อ สู้ๆนะ
แล้วจะทำไงล่ะคะ
โอเคครับน่าทานมากเลย วิ่งผ่านมาแล้วไม่เคยได้ทานเลยผ่านหลายรอบแล้ว โอเคครับสู้ๆนะโอ้ร้านใหญ่โตเนี่ยที่นั่งเยอะแยะ
ใหญ่จะต้อง
เอามาถ่ายกันหน่อยมา
มา
เอามา
พี่ขายได้ก่อน
โอ้โหมีนางกวักเพียบเลย อย่างนี้จะขายไม่ดีได้ไงเนี่ย แบบกวัก
กวาดไม่อยู่นะคะ
จริงเหรอ
เพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันนะเรียนที่วิศวะเพื่อนอ่ะ
โอ้ย นะครับ อ๋อแม่ค้าอารมณ์ดีอย่างนี้ขายดีอยู่แล้ว
1 2 3 ชื่อคิม
พี่เพนเหรอเนี่ยชื่ออะไรจ๊ะ คิมพี่คิม
เรียนรุ่น
โอ้โห
พี่เป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง
อ๋อร้านเจ๊คิม
ขอถ่ายเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ เอาถ่ายเลยจ้ะ โอ้โห
ถ่ายให้
เดี๋ยวมีคนถ่ายให้
นี่เขาบอกว่ามาจะขอถ่ายรูปบอกมาไม่ทันแล้ว
มา อันนี้ไข่พะโล้เนี่ยหม้อเริ่มเลย
ใช่
โอเคขายดีนะครับ
ค่ะ
อยู่ก่อนช่อง 3นะนิดนึง
ค่ะ
โอเคไปแล้ว โอเคครับ โอ้มีนักวิ่งมาด้วยหนึ่งคน ไปละโอเค ผมไม่วิ่งต่อละเดี๋ยวไม่รู้ ถ้าไงก็ไปดูช่อง 3ต่อแล้วกันนะ สวัสดีทุกคนนะครับที่ถึงวันที่แสนดีไม่ได้วิ่งนะแต่ที่เมื่อวานเหนื่อยมากเลย ก็ให้พักก่อนนะครับ แล้วก็ เมื่อวานก็สนุกดีไปกินหมูกระทะกับพี่ชายก็ทำอร่อยดีนะ แล้วก็เลยต้องมาวิ่งเอาไขมันออกหน่อยเช้านี้ก็มีงานแต่เช้านะครับ ก็มีงานเปิดงานแต่วันนี้ก็จะเป็นแปลกเพราะว่า ผมไปเปิดงานแล้วก็พี่หมอจะมาพูดบรรยายต่อกันแปลกดีเหมือนกัน งานเกี่ยวกับเรื่องโลกคนเมืองนะครับแล้วก็8 โมงที่พารากอนแล้วหมอก็จะหมอสัญชัยจะพูดต่อก็ไม่เคยนะเปิดงานแล้วให้พี่ชายจะพูดสวัสดีครับพี่ แล้วก็สายๆก็มีประชุมหน่วยงานนะครับ ก็คงวุ่นๆทั้งวันเมื่อวานไป งานศพที่ มินบุรีนะครับของพนักงานเพื่อนร่วมงานเราที่ถูกรถชนนะก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ กรณีรถชนที่ทำสวนอยู่อ้าวไปแล้วผมส่งถ่ายนะ
ครับ
สวัสดีครับผมจะได้เดินแล้ว
สวัสดีครับอาจารย์เรื่องเล่าเช้านี้ครับผม
ฮะ
แต่เรื่องเล่าเช้านี้
เอาเรื่องเท่านี้นะโอเค
ไปมาต้อนรับอาจารย์ครับ
ไปสวัสดีครับงั้นเดี๋ยวพวกเราไปดูเรื่องเท่านี้ต่อผมจะได้วิ่งต่อละโอเคครับ